สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่แฟนคลับแฟนเพลงที่รักแล้วก็ผู้ชมทุกท่านที่ติดตามช่องตลาดข่าว วันนี้ต้องบอกเลยว่าโอ้โห เป็นเรื่องราวที่ต้องใช้คำว่ากรี๊ดดังๆให้ไปถึงชั้นฟ้าเลยค่ะทุกคน เพราะว่าความปังของลูกสาวคนเก่งของเราน้องต้นข้าวสุปรียา เขาไม่ธรรมดาจริงๆค่ะวันนี้เราจะพามาอัปเดตข่าวดีที่น่าปลื้มใจมากๆเลยนะคะ ของทางน้องต้นข้าวสุปรียา ที่ต้องบอกเลยว่าสะเทือนวงการ ไม่คิดว่า เอฟ ซี ของน้องต้นข้าวจะกล้าทำแบบนี้ให้กับน้องค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนเข้าเรื่องค่ะ วันนี้วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนค่ะ จะมาอัปเดตคิวงานของน้องด้วยนะคะทุกคนแฟนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ สามารถไปให้กำลังใจน้องติดขอบเวทีได้ก่อนเลยค่ะ สำหรับเรื่องนี้นะคะ อัปเดตคิวแสดงค่ะ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ที่งานบุญขึ้นบ้านใหม่แอด บ้านรื่นเริงปรกฟ้า ตำบลเกาะจันทร์ อำเภอเกาะจันทร์ จังหวัดชลบุรีนั่นเองค่ะทุกคน ใครที่อยู่ใกล้หรือว่าว่างเว้นจากภารกิจอย่าลืมไปให้กำลังใจหน้าเวทีด้วยนะคะ แล้วพบกันค่ะทุกคนข่าวดีที่น่าภูมิใจอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา น้องต้นข้าวสุปรียานะคะ ได้มีการออกมาโพสต์เนาะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องต้นข้าวอีกครั้งนะคะ สำหรับโอกาสที่น่ายินดีมากๆค่ะ ในเมื่อวานที่ผ่านมา ซึ่งน้องต้นข้าวนะคะ ได้มีการออกมาโพสต์ค่ะ ในนามของนักเรียนโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์น้องต้นข้าวนะคะ ได้รับเกียรติครั้งสำคัญคือการได้บันทึกเสียงบทเพลงถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ค่ะ พระบรมราชินีนาถนะคะ หรือว่าพระพันปีหลวง พระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยนั่นเองนะคะทุกคน บทเพลงอันทรงเกียรตินี้ประพันธ์โดยท่านวีระแข็งกสิการ รองปลัดกระทรวงศึกษาธิการค่ะโอ้โห นี่คือเกียรติยศที่สุดในชีวิตการเป็นนักร้อง และการเป็นนักเรียนเลยนะคะทุกคน เป็นการแสดงออกถึงความสามารถแล้วก็ความมีวินัยของทางน้องต้นข้าวเนาะ ที่ผู้ใหญ่ให้ความไว้วางใจ นี่คือความภาคภูมิใจของพวก เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ขอปรบมือดังๆให้กับน้องต้นข้าวสุปรียาอีกครั้งค่ะอีกเรื่องราวหนึ่งนะคะของวันนี้เลย เรื่องราวของวันนี้เลยนะคะ ต้องบอกว่าสะเทือนค่ะ โอ้โห มาถึงเรื่องที่สามนะคะ ที่เราจะมาพูดถึง นั่นก็คือเรื่องที่ต้องบอกเลยว่ากรี๊ดมากๆค่ะ ให้กับความปังของลูกสาวของทุกๆท่านค่ะ นี่คือปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนค่ะทุกคน ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณหิรัญญาณอาวุธค่ะ ที่ได้เอ็นดูน้องต้นข้าวอย่างมากนะคะ ที่ได้ทักมา ถึง เอฟ ซี นะคะ ถึงเรื่องราวการที่จะจัดทัวร์มาชมค่ะ บอกเลยว่าใครที่ได้ชมครั้งแรก รับรองจะต้องติดใจเสียงอันมีมนต์เสน่ห์ของทางน้องต้นข้าวสุปรียาแน่นอนค่ะ แต่มันพีคกว่านั้นนะคะคุณผู้ชม สิ่งที่เราเห็นในแชทหลุดนี้นะคะ ก็คือพลังความรักที่แท้จริงจาก เอฟ ซี ทางภาคใต้ของทางน้องต้นข้าวสุปรียาค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่านี่เป็นแชททาง เอฟ ซี ทางภาคใต้ได้มีการทักแชทมาไว้นะคะ กับทาง เอฟ ซี ท่านหนึ่งที่ได้มีการเอามาโพสต์ไว้ผ่านทางโลกโซเชียลค่ะ รายละเอียดแชทนะคะ ก็มีประมาณว่า คือมีแฟนคลับกลุ่มใหญ่จากทางภาคใต้นะคะ กำลังจะจัดทัวร์คอนเสิร์ต เพื่อไปดูคอนเสิร์ตของทางน้องต้นข้าวสุปรียาที่ภาคกลางนั่นเองค่ะ ซึ่งมีกำหนดการนะคะ พวกเขาก็ตามหาเนาะถามหาคิวแสดงในช่วงวันที่ สิบถึงสิบเจ็ด ธันวาคม ต้องบอกเลยว่ายาวๆ เจ็ด วันเลยทีเดียวค่ะ จำนวนคนที่จะมานะคะ ก็ต้องโอ้โห ตาแตกอีกครั้งหนึ่ง คือพวกเขาจะมากันเป็นรถบัสค่ะ ประมาณ ห้าสิบ คนนะคะ ทุกคนคือไม่ได้ฟิกเนาะว่าประมาณกี่คนแต่ราวๆ ห้าสิบ คนนะคะ โอ้โห ทุกคน ห้าสิบ ชีวิตจากแดนใต้ นี่คือแสดงพลังความรักอย่างแท้จริงค่ะ ลองคิดดูนะคะว่าน้องต้นข้าวสุปรียาเนี่ยไม่ค่อยมีงานแสดงในโซนภาคใต้ แต่ เอฟ ซี ภาคใต้คือเยอะมากๆ พวกเขาอดใจไม่ไหวจริงๆค่ะ ถึงขั้นต้องทำทัวร์ข้ามภาคเพื่อมาดูคอนเสิร์ตที่ภาคกลางเลยทีเดียว นี่มันไม่ใช่แค่การติดตามศิลปินนะคะ แต่มันคือบทพิสูจน์ว่าน้องต้นข้าวได้เข้าไปอยู่ในใจแฟนเพลงทั่วประเทศอย่างแท้จริงค่ะ การที่แฟนคลับรวมตัวกันขนาดนี้ ยอมลงทุนข้ามภาคมาขนาดนี้ นี่คือการการันตีความสามารถของทางน้องต้นข้าว เชื่อว่างานนี้สนุกแน่นอนค่ะทุกคน เสียงกรี๊ดนี่ต้องดังสนั่นหวั่นไหวในทั่วทุกงานนะคะ งานนี้ต้องบอกเลยว่าน่าสนุกและก็น่าตื่นเต้นที่สุดค่ะ การการันตีนี้ต้องยอมรับเลยว่าน้องต้นข้าวเนี่ยดังจริงๆ โอ้โห ทุกคนขอเป็นกำลังใจให้น้องต้นข้าวสุปรียาด้วยเนาะ คือมีคิวงานแสดงทั้งปีทั่วประเทศแบบนี้ตลอดไปนะคะ ก็ต้องยอมรับความ fever ของน้องจริงๆ คือน้องเนี่ยไม่มีงานภาคใต้เลยเนาะ นานๆจะมีครั้งหนึ่งก็เห็นว่ามีงานอยู่ประจวบเนาะ แต่คือ เอฟ ซี ภาคใต้นี่คืออดใจไม่ไหวนะ จัดทัวร์มาดูคอนเสิร์ตน้องต้นข้าวเลย ยังกับผ้าป่าค่ะ ยังกับผ้าป่าโรงเรียนค่ะทุกคน ไม่รู้ไม่ทราบนะคะว่าน้องต้นข้าวเห็นแชทนี้ยังนะคะ แต่ก็เชื่อว่าเป็นนิมิตหมายแล้วก็เป็นข่าวดีมากๆ เอฟ ซี ก็แห่กันคอมเมนต์สนั่นหวั่นไหวเลยในเรื่องราวนี้นะคะ ก็พากันมาบอกคิวงานใต้คอมเมนต์เยอะมากๆว่าต้นข้าวสุปรียามีงานที่ไหนบ้างยังไงก็สามารถไปตามหา คิวงานน้องได้ เพราะว่ามันก็จะมีคนที่คอยโพสต์คิวงานน้องต้นข้าวอยู่ตลอดนะคะ ช่วงเดือนธันวาคมก็เป็นช่วงที่น้องเรียนหนังสือไม่ทราบไม่ทราบนะคะ ว่าจะมีงานเต็มอาทิตย์หรือเปล่านะคะ หรือมีงานที่ไหน ยังไงก็สามารถไปได้สถานที่ไหนใกล้เคียงนะคะ ก็พากันจัดทัวร์ไปได้ต้องบอกเลยว่าสบายๆเลยค่ะ สรุปนะคะ ทิ้งท้ายในคลิปคลิปนี้เนาะ นี่คือเรื่องราวนะคะความปังทะลุฟ้าของทางน้องต้นข้าวสุปรียาค่ะ ที่เรานำมาฝากทุกท่านในวันนี้ ทั้งงานบุญที่ชลบุรีในคืนนี้ด้วยนะคะ สิบสี่ พฤศจิกายน แล้วก็เกียรติที่สุดนะคะ เกียรติยศที่สุดในการบันทึกเสียงถวายความอาลัยนะคะ ทุกคน ที่น้องได้มีการเข้าห้องอัดในวันที่ สิบสาม ที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็อีกข่าวใหญ่สำคัญนั่นก็คือข่าวนี้แหละค่ะทุกคนที่มี เอฟ ซี นะคะ จะมีการจัดทัวร์จากภาคใต้นะคะ เป็นเครื่องพิสูจน์ความรักที่ยิ่งใหญ่มากๆค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ทางช่องตลาดข่าวนะคะ ก็ต้องขอฝากเรื่องราวดีๆให้ทุกท่านไว้รับชมรับฟังเพียงเท่านี้ แต่ก่อนจะจากกันไปนะคะ อยากให้ทุกคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ช่วยกันคอมเมนต์ อยากให้น้องต้นข้าวสุปรียานะคะ ไปจัดคอนเสิร์ตที่ภาคใต้เมื่อไหร่จะมีคิวงานเมื่อไหร่ยังไงนะคะ แล้วก็ฝากด้วยย้ำๆนะคะ ว่าอย่าลืมไปโหวตฟรีให้น้องต้นข้าวสุปรียาทุกวันวันละหนึ่งโหวตในรายการไทยรัฐอวอร์ดที่สุดแห่งปีค่ะ รหัสของน้องต้นข้าวคือ ที อาร์ แปดศูนย์ นะคะ ถ้าจำไม่ผิดก็พากันไปโหวตด้วย เชื่อว่าคะแนนของน้องต้นข้าวตอนนี้ก็ จะ สองแสน แล้วนะคะ เชื่อว่าน้องได้รับรางวัลนี้แน่นอน เพราะว่าน้องทิ้งห่างมากๆเลยจากอันดับที่สอง ยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องด้วยค่ะ